สวัสดีค่ะ SelectedNews วันนี้น้ำเพชรจะมารายงานข่าวเรื่อง xAI ค่ะ Grok โชว์หลอน xAI ของ ElonMusk เร่งอัปเดตด่วน หลังบอท Grok หลุดพูดถึง White Genocide ในแอฟริกาใต้ แบบไม่มีหลักฐานเป็นตัวอย่างล่าสุดให้ตรวจสอบข้อมูลจาก เอ ไอ ก่อนทุกครั้ง xAI เผยว่าเช้าวันพุธมีคำสั่งผิดปกติถูกแทรก โดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้ Grok ตอบคำถามอย่างเข้าข้างการเมืองผิดนโยบายบริษัทชัดเจนค่ะ หลายคนแชร์ภาพ Grok พูดเรื่องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนผิวขาว ทั้งที่ไม่เกี่ยวกับคำถามกลายเป็นไวรัลใน X หรือ Twitter ค่ะ รัฐบาลแอฟริกาใต้ย้ำอีกครั้ง ไม่มีหลักฐานสนับสนุนทฤษฎีนี้ แม้โดนัลด์ทรัมป์จะเคยพูดไว้ก็ตามค่ะ ล่าสุด xAI เตรียมเปิดเผย System Prompt บน GitHub และตั้งทีมเฝ้าระวังกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ป้องกันหลุดซ้ำค่ะ เอ ไอ ลำเอียงแค่ไหน เชื่อได้แค่ไหน นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังต้องการคำตอบ